727เดี๋ยวจอดซ้ายก่อนครับจอดซ้ายก่อนครับ727จอดซ้ายก่อนครับจอดซ้ายเลยครับจอดเลยครับ
นี่เจ้าหน้าที่ประกาศออกไปฮะจอดซ้ายก่อนเลยครับมาในทางที่เปลี่ยวๆหน่อยครับทางลับที่อยู่ด้านในไม่ใช่ถนนสายหลักเห็นไหมครับ
727 เดี๋ยวจอดซ้ายก่อนครับจอดซ้ายก่อนครับ 727 จอดซ้ายก่อนครับจอดซ้ายเลยครับ จอดเลยครับ
ปิกอัพตู้ทึบ
จอดซ้ายเลยครับจอดเลยครับ
นี่ครับมาที่ตรงสี่แยกป่าเวนะครับที่อำเภอไชยาสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกให้จอดข้างทางแล้วเจ้าหน้าที่ก็ลงไป
ตอนนี้
ในรถคันนี้ไม่ได้มีพัสดุนะครับแต่ว่าโอ้โห แรงงานบังคลาเทศนะในรถตู้ทึบคันนี้รถปิกอัพตู้ทึบนะฮะบังคลาเทศ12 คนด้วยกัน คันที่2ปิกอัพตู้ทึบเหมือนกันนะครับทะเบียนจากพิษณุโลกเยาวชนชายอายุ17 ปีเป็นคนขับพ่อนั่งมาข้างๆอันนี้ก็แรงงานต่างด้าวอยู่เหมือนกันอัดมา11 คนเป็นชาวบังคลาเทศเหมือนกัน รถคันที่3ปิกอัพนิสสันตอนครึ่งสีดำนะครับทะเบียนจากกำแพงเพชรมา2 คนเป็นคนดูต้นทางทั้งหมดยอมรับสารภาพในการกระทำความผิดนะครับบอกว่าได้รับการว่าจ้างมาจากจอยเนี่ยให้ไปรับคนงานบังคลาเทศที่ฉะเชิงเทรา จุดหมายปลายทางเนี่ยให้ส่งที่ใต้หาดใหญ่สงขลา ทั้งหมดนะแรงงานเหล่านี้จะไปประเทศที่3นะครับไทยเราเนี่ยไปประเทศที่2เพราะว่ามาจากบังคลาเทศได้ค่าจ้างเท่าไหร่เจ้าหน้าที่ถามได้หัวหนึ่งนะครับคนละ 2,000 บาทนะครับเขาบอกว่าเขาเพิ่งทำเป็นครั้งแรกส่วนอีก2คันทำมาแล้ว9 ครั้ง 9 ครั้งที่ผ่านมานอกจากบังคลาเทศแล้วนะครับเห็นว่ามีคนเวียดนามด้วยมีอินเดียด้วยครับจุดหมายปลายทางถ้าลงใต้แน่นอนอยากจะไปมาเลเซียคือประเทศที่3ไม่มีพาสปอร์ตนะครับอันนี้ผิดกฎหมายแน่นอนเสียค่านายหน้านะครับคนละประมาณ 400,000 ตากานี่เป็นสกุลเงินของบังคลาเทศนะครับของเราแข็งกว่าเขานะครับบาทหนึ่งเท่ากับ4 บาทของเขานะก็เท่ากับว่า 100,000 บาทคิดเป็นเงินไทยนะครับค่านายหน้าเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะครับมีคนไทยร่วมกระทำความผิดด้วยนะครับฐานช่วยเหลือนะครับบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาในประเทศไทยผิดกฎหมายส่วนแรงงานบังคลาเทศทั้งหมดถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมายครับไม่มีใบอนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นถูกนำตัวส่งสภ.ไชยาดำเนินคดีครับ